วันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนนกำแพงเพชรนะครับหรือหน้าขนส่งหมอชิดก่อนถึง สถานีขนส่งรถตู้นะครับหมอชิดหมอชิดนะครับใครที่ชมผมแล้วก็ ช่วยนะครับบอกต่อกันแล้วกันนะครับใครที่เข้ามาอันนี้จะเป็น หมอชิดนะครับท่านผู้ชม อืมนะครับ นี่เราก็ มาชมนะครับนะ บรรยากาศสดๆนะครับด้วยความสุภาพครับอย่าด่าพี่ๆตำรวจนะครับ อ่าใครที่เข้ามานะครับนี่ให้ดูกันนะครับสภาพการจราจรแล้วก็พี่ๆตำรวจนะครับมา อ่ามากวดขันวินัยจราจร นะครับ นี่ครับมี อ่าช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เอ่อตลเนี่ยแบบมีมาตรการที่เข้มนะครับเข้มงวดมากผมก็ต้องกราบเรียนนะครับท่านผู้กำกับ ทุกๆสนทุกๆสภนะครับนะเห็นว่ารางวัล นำจับไม่รู้ว่าแพงไหมแต่ ค่าปรับเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงน่าดูนะครับท่านผู้ชม ครับผมก็ยืนอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับเราไม่ได้แบบลงไปนะครับเราดูว่าอ่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจรกลางวันนี้กองหนึ่งนะครับ อืมกองหนึ่ง เขาจะมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะจะครบอยู่นะครับไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือไม่เนาะอันนี้เราก็ไม่ทราบมีป้ายผู้ควบคุมด่านนะครับทุกคนนี่ตรงนี้ เป็น ตำรวจผู้หญิงนะครับนะวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับที่เป็น แฟนคลับป้อมมานอมนะครับแล้วก็แก๊งหางประทูด้วยนะครับสวัสดีแก๊งหางประทูทุกๆคนนะครับที่เข้ามาแล้วก็พี่ๆตำรวจทั่วประเทศนะครับที่รับชมผมป้อมมานอมไว้นะครับเต็มระบบนะครับหน้าหมอชิด หน้าสถานีขนส่งหมอชิดนะครับมีโต๊ะ บริการแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าออกไปสั่งหรือยังไงอันนี้ก็งงๆเหมือนกันนะครับ อันนี้กราบเรียนท่านผบตรนะครับที่ท่านอาจจะเข้ามารับชมเนาะก็กราบสวัสดี ท่านจเรตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกราบสวัสดีทุกคนเลยแม้กระทั่งผู้บังคับบัญชา ของบกจรนะครับที่เข้ามารับชมผมป้อมประนอมครับนะวันนี้เรามาประชาสัมพันธ์ช่วยๆกันนะครับตำรวจก็ทำงานไปเราก็มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์กันไปครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องอย่าทำผิดกฎหมาย อย่าทำผิดกฎหมายต่อทะเบียนต่อภาษีสวมหมวกกันน็อกครับค่าปรับมันแพง เห็นไหมครับคนมาใช้บริการนี่โอ้โหไม่อยากจะใช้คำว่ามหาศาลนะครับนะ อืมนะครับสภาพบรรยากาศก็นี่ครับเขาจะดูนะครับดูว่า รถคันไหนนะครับที่ไม่ต่อภาษีก็จะมีถ้ามันมันเป็นแบบฟิล์มมืดนะครับแต่แบบฟิล์มสว่างแบบนี้มันก็โอเคนะครับ เห็นไหม นะครับเขาก็จะหยุดรถไว้นะครับ หยุดรถไว้แล้วก็ดูตรวจทุกคันนะครับที่เข้ามา นี่ครับ บางพัดอีกแล้ว <laughs> อันนี้ อ่าบางบางพัดเป็นยังไงครับบางพัดบางพัดเขาก็ เขาเป็นประจำเขาอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นบกจรกองกำกับการหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเขาใช้คำว่าเหนือเนาะฝั่งนี้นะครับฝั่งหมอชิด เอ่อสถานีอยู่ตรงนี้เลยนะครับจุดเปรียบเทียบปรับคุณเห็นไหมครับตรงตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม เขาเรียกว่าจุดเปรียบเปรียบเทียบปรับเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าใครที่ชมผมแล้วก็ ด้วยความสุภาพนะครับ ด้วยความสุภาพอย่าด่าพี่ๆตำรวจเขานะครับนะ วันนี้ก็ได้มานะครับผ่านมาประสบพบเจอก็ต้องลงหน่อยนะครับนะเป็นให้กำลังใจเจ้าที่ตำรวจนะครับในส่วนหนึ่งเราไม่ได้มาหาเรื่องเนาะอย่าเข้าใจผิดนะครับเรา เป็นยังไงเนาะรอดไหมเนี่ย ป้ายลบเลือนป้ายลบเลือน เนี่ยเยี่ยมมากนะครับนะมันต้องแบบนี้นะครับเราต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ เห็นไหมป้ายลบเลือนเห็นไหมเขาบอกว่าเขาวอกันไปนะครับแต่แต่นายตำรวจนายนี้ไม่ได้ออกไปสั่งนะ อ่าแต่เป็นคน คนเห็นนะครับคนเห็นความผิด อ่า ผมก็ไม่รู้ว่าระเบียบของตลเป็นแบบนี้ไหมแบบ จะเป็นเหมือนสเกลสเกลหน้าไหมอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> นะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศสดๆนะครับออกจาก หมอชิดนะครับ อ่าใครที่เป็นสาวกของพี่เบี้ยตำรวจนะครับ ก็สามารถให้กำลังใจได้ใครที่เป็นสาวก เอฟ ซี ป้อมมานอมก็ให้ให้กำลังใจกันได้ครับตำรวจเขาทำตามหน้าที่ นะครับก็ต้องเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ตำรวจนะครับผมเข้าใจนะหลายพื้นที่หลายสน ถ้าเห็นผมแล้วก็สามารถที่มาประชาสัมพันธ์ได้เนาะ สมัยก่อนนะครับตรงนี้เคยลงครั้งหนึ่งล่าสุดก็คือ สารวัตรแม็กครับที่เป็นข่าวดังเนาะสารวัตรแม็ก หรือสารวัตร สารวัตรแม็กแล้วกันนะครับเราไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะที่เป็นข่าวดังนะครับ เราก็มานำเสนอครั้งหนึ่งวันนี้เรามีโอกาสนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เขาบอกว่า เอฟ ซี <laughs> อ่านะครับ อ่าการจราจรก็ก็ถือว่าโอเคนะครับนะถือว่าโอเคอยู่ ใจไม่ถึงเหมือนพี่แจ็คคนนั้นเลยของจริงครับนะ เออนะครับ ผมไม่ได้เอามันนะครับนะผมไม่ได้เอามัน แบบนี้เราก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแบบใครที่พูดกวนส้นนะครับอืม อ่านะครับใครที่อยากไม่ไม่อยากจะโดนแบบว่าเอาลงถังขยะนะครับนะก็ ไม่ไม่ต้องมากวนตีนผมนะอืมบอกผมไม่ได้แบบว่าใจดีเหมือนหน้าตานะ เออไม่ต้องแบบว่าเออแบบ เออยังไงนะครับพี่แจ็คเป็นยังไงนี่ผมไม่ทราบนะแต่ป้อมประนอมเราก็มาประชาสัมพันธ์นะครับดูการทำงานของพี่ๆตำรวจเขานะครับเมื่อกี้นี้ผมลงมาเขาก็ถ่ายกันอย่างกับเราเป็นดารานะครับนะ เออเขาก็ถ่ายไว้นะครับนี่ครับงานของจราจรกลางเขาก็ประมาณนี้แหละครับมีผู้หญิงด้วยเนาะ อืมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับกันชัดๆเลย ไม่ต้องเอาผมมาเปรียบกับคนไหนครับนะ ผมคือป้อมประนอมครับ ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะครับ นี่ผมมาประชาสัมพันธ์ การทำงานนะครับของพี่ๆตำรวจนะครับเราก็เห็นใจพี่ๆตำรวจเขา ทำงานเขาก็เหนื่อยกันอยู่แล้วนะครับเราจะมา เอ่อมาแบบมาด่ามาอะไรมันไม่ได้ครับมันมันไปละเมิดสิทธิของพี่ๆตำรวจเขาเขาทำงานกันเขาก็เหนื่อยกันอยู่แล้วเห็นไหมจนกว่าจะโอ้ได้ใบสั่งแต่ละใบครับ มันเหนื่อยมากจนเสี่ยงครับเนี่ยรถเขาขับรถมา สุ่มเสี่ยงเกิดมีคนมงคนเมายาเสพติดมาเกิดเบรกแตกอะไรประมาณนี้เขาก็ มันสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ดูครับผู้คนก็มาใช้บริการโอ้โหเยอะเลยนะครับในเต็มเลย ใครที่เข้ามานะครับไม่รู้ว่าตรงไหนครับหมอชิดนะครับหมอชิด อืม หมอชิดเลย ครับแปะป้ายเนี่ยถ้าลบเลือนนะครับคุณก็โดนนี่แม่รถคันนั้นนี่ไหมครับพี่พี่พี่ตำรวจท่านนี้ท่านก็ วอไปบอกนะครับตำรวจอยู่ที่ด่านบอกว่าป้ายลบเลือนนี่ไหมเรียบร้อยครับคันนั้นอ่ะมันก็ลบเลือนจริงๆอ่ะนะเอาไปปรับปรุงแก้ไขครับถ้าไม่อยากจะโดนจับ อืม อ่านี่ครับก็ โน่นพี่ๆตำรวจเขาก็ อืมสเกาหน้าก็มี นี่ครับบรรยากาศสดๆนะครับหน้าหมอชิดคนละไม้คนละมือนะครับ อ่าใครเขาคอมว่า ศิลปินอ่าอ่าที่นี่ ฟิลิปปินส์อ่าครับ <laughs> อ่าเมื่อกี้นี้โดนเขี่ยไปแล้วครับนะใครที่ ใครที่พูดจาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับไม่ต้องมาดู <laughs> เออเรามาดูการทำงานนะครับว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับให้กำลังใจพี่ๆตำรวจเขาดีกว่าไม่ต้อง นะไม่ต้องไปด่าเขาให้กำลังใจป้อมประนอมแล้วก็ให้กำลังใจพี่ๆตำรวจเขาจราจร กลางกองกำกับการหนึ่ง นะครับเหนือแล้วกันนะครับอืมดูครับ เขาทำหน้าที่แบบดีมากครับนะพี่ตำรวจ ผู้หมวดมีดาวด้วยนะผู้หมวด อันนี้อย่าไปว่าเขาแบบเป็นแบบ อะไรนะอืมอย่าไปว่านะครับนี่นี่นี่ไหม เขาแบบปิดหน้าปิดตาแล้วก็มีแมสด้วยนะครับ ปิดหน้าปิดตาทั้งมีแมสด้วย เนี่ยไปแล้วนะครับนะ นู่น เครื่องแบบของข้าราชการตำรวจเนี่ยงงเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ต้องฝากกราบเรียนนะครับสำหรับที่บกจรเวลาสวมรถขับรถ นะครับควรสวมหมวกกันน็อกนะครับอย่าไปใช้แบบ หมวกแก๊ปไปขับนะครับมันผมไม่รู้ว่ามันผิดหรือไม่แล้วกันนะครับแต่ใช้หมวกแก๊ปมัน คือถ้าใช้หมวกแก๊ปอย่างประชาชนไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับถ้าเขาใช้หมวกแก๊ปเนี่ยแบบเวลารถล้มนะครับลงไปเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อ ต่อศีรษะของท่านนะครับนะเออ มันอันตรายมากๆนะครับนะบอกเลย นี่ครับ ช่วงนี้จราจรแบบ หลายพื้นที่ครับออกมาตั้งด่านกัน เศรษฐกิจย่ำแย่แต่นะครับ มี อันนี้ไม่ใช่ธุรกิจนะเป็น สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วกันนะครับ <laughs> เป็นองค์กรหนึ่งแล้วกันที่เขาแบบขยัน นะครับขยันมาก บางคนบอกว่า ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบที่ขยันเนี่ย ค่าปรับแพงหรือ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเอาไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะเอาไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับเนี่ยเขาจะดูดูเนี่ยจราจรกลางส่วนมากถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีนะ บางคนเขาไม่ เขาไม่ต่อนะเขาไม่ต่อแล้วก็ บางทีไม่ต่อภาษี พี่ๆตำรวจจราจรเขาก็ ลงโทษนะครับด้วยการออกใบสั่ง อ่านะครับ อ่ะ การจราจรก็ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะการจราจรแบบไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ใช้ได้อยู่ ไม่รอดนะครับนะ ใครที่ไม่ไม่ต่อภาษีนี่ไม่รอด นะครับ บอกไว้เลยนะครับนี่โดนนะครับอันนี้สิ่งที่เห็นก็คือแบบ นี่ ไม่มี ไม่มี ไอ้ข้างหลังอะนะติด ติดป้ายอะนะอืมมีธงมีธงก็เรียกว่ามีธง นะครับอืมไม่มีธงอันนี้โดนต้องมีธงนะครับนะ เออนี่บกจรเออนะครับ ตำรวจทำถูกนะผมไม่ได้บอกว่าตำรวจทำไม่ถูกนะครับนะอันนี้เห็นใจป้อมประนอมหน่อยนะครับเราไม่ได้มาหาเรื่องนะครับ อย่าพูดจากวนกวนกวนส้นผมนะ อืมนะครับ ตรงไหนพี่ ตรงหมอชิดครับถนนกำแพงเพชรเนาะถนนกำแพงเพชร หน้าหมอชิดหน้าสถานีขนส่งหมอชิดครับ อ่านะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูเลยว่าคุณจะรอดไหมคุณมาตรงนี้นะครับ <laughs> ไม่มีรอดนะ เออ ไม่มีรอด ผมบอกเลย ทุกช่องทาง ใต้ทางด่วนนะครับใต้ทางด่วน ศรีรัตน์ครับตรงนี้หรือสถานีขนส่งหมอชิดถนนกำแพงเพชรสองครับ ถนนกำแพงเพชรสองหน้าหมอชิดครับเยื้องๆกับหน้าหมอชิด ครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆครับนะแชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับสำหรับ เรื่องราวดีๆแบบนี้เรามานำเสนอครับแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนรู้จักเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะเป็นสิ่งที่ดีครับนะทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ อย่าด่าพี่ๆตำรวจเขานะครับเข้ามาชมแล้วแล้วก็อย่าด่าผมด่าผมเนี่ยผมดูดูแค่แบบแป๊บเดียวนะอืม ผมถือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ผมแล้วกันนะครับผมก็ใช้สิทธิ์ด้วยการไม่ด่าแล้วก็บล็อก <laughs> เรา เราใช้สิทธิ์แบบด้วยการไม่ด่ากันนะครับแต่บล็อกนะครับอืมดูสิครับมีผู้คนมาใช้บริการเยอะเลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ถ้าวันไหนนะครับแม่อันนี้มันเป็นความฝันแล้วกันเนาะเป็นความฝันแล้วกันที่ อ่าสมมุติสมมุติแล้วกันถ้าวันไหนเข้าตลาดหลักทรัพย์นะ เข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งครับซื้อหุ้นเลยบอกตรงๆเลยครับผมเล็งเห็นแล้วว่าไม่มีแบบ ธุรกิจไหนที่เหมือนของพี่ๆตำรวจเขานะครับนะโอ้ดีมากครับนะ ด้วยความสุภาพนะครับทุกคนนะครับ พอเจอกล้องนะครับตำรวจก็รู้สึกว่าก็เหมือนกับวนกระบายหรือไม่อันนี้เรา พอเรายกกล้องขึ้นนะครับเขาก็มีปฏิกิริยาแบบว่า เอากล้องเข้ามานะครับนะเออทำถูกทำไปครับอย่าไปตกใจเลยเจอกล้องไม่ คุณไม่ได้แบบว่ามาแบบ มาจ้างผมรีวงรีวิวอะไรประมาณนั้นนะครับอืม เดี๋ยว ฝากไว้แล้วกันนะครับนี่ อ่าใครที่ยังไม่ติดตามบ้านฟ้าเนาะป้อมประนอม พี โอ เอ็ม พี โอ เอ็ม เว้นวรรค พี อาร์ เอ เอ็น โอ อาร์ เอ็ม นะครับนะอันนี้ผมจะสลับกันไลฟ์นะครับในบ้านฟ้าแล้วก็บ้านแดงครับ YouTube ไลฟ์ ใครที่อยากจะชมนะครับว่า เห็นแม้กระทั่งไม่อยากจะบอกว่าขี้หูขี้ตาอะไรประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวค่อยเอา วิดีโอลงอีกครั้งหนึ่งนะครับไลฟ์สดมันซูมไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าเป็นภาพวิดีโอนะครับ ซูมได้นะเห็นไหม ใครที่ไม่ต่อภาษีก็โดนกันนะครับนะ อืมตำรวจยังไม่ได้พบกระทำความผิดเลยก็ โบกรถให้จอดแล้ว อืม อ่าที่ไหนบ้างครับตอนนี้มีด่านนะครับไม่รู้ว่าบางพลัดพี่ๆเขานะครับผู้กองมนัส หรือท่าน สารวัตร สุภกิจสมรักนะครับท่านตั้งตั้งหรือยังนะครับแต่อย่าไปว่าท่านนะ อ่าท่านผู้กำกับด้วยนะครับสน.บางพลัดท่านก็ตั้งกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนะ อืม จนแถวนั้นคนรู้แล้วนะครับไม่รู้เฉพาะแบบนักเรียนนักนักเรียนนักศึกษานะครับอืมเรา เราจะประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยเนาะ สวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดวงตาครับที่เข้ามารับชมเนาะคนละไม้คนละมือครับ ช่วยบอกต่อกันแล้วกันนะครับใครที่มีลูกมีหลานขับรถมาทางถนนกำแพงเพชรสองหรือหมอชิดนะครับท่านก็ได้เจอประสบการณ์ดีๆแบบนี้แหละครับ เออ รถเก่าๆโบกดี <laughs> คุณโทนับ คุณโทนับรถเก่าๆโบกดีนะไม่เหลือครับรถใหม่ก็โดนพี่ พี่โทนับนะครับสวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามเนาะอันนี้ อ่าสวัสดีแก๊งหางปลาทูทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ อืม เอ่อเจตนาของผมนะครับไม่ได้เจตนาที่จะมา มาว่าร้ายเจ้าที่ตำรวจนะครับอันนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับเรามาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนนะครับ สวมหมวกกันน็อกเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับไม่ทำผิดเนาะ ฝากไว้นะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่อง สำคัญนะครับเงินในกระเป๋าของคุณทุกบาทนะครับมันหามันหายากนะ อืมมันหายาก ผู้คนมาใช้บริการกันเยอะเลยครับเห็นไหมครับเต็นท์นะ จนได้กางเต็นท์นะครับขนาดแบบสถานีจุดเปรียบเทียบปรับอยู่เนี่ยข้างหน้านี้นะ เนี่ย จนได้เอาเต็นท์นะครับมากางอ่ะคุณลองคิดดูว่าคนมาใช้บริการเยอะขนาดไหนครับท่านผู้ชม เนี่ย เยอะมากครับ เอานะครับ อ่าผมจะไปไลฟ์อยู่ในบ้านฟ้านะครับผมก็ต้องขอจบ การไลฟ์สด ในบ้านนะครับใน YouTube ไลฟ์นะครับไปบ้านฟ้านะครับผมจะไลฟ์ผ่านบ้านฟ้า พี โอ เอ็ม แล้วก็เว้นวรรค พี อาร์ เอ เอ็น โอ อาร์ เอ็ม นะครับนะ โอเคทุกคนนะครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาไว้ณที่นี้ครับสวัสดีครับ